นี้อาจจะให้เห็นภาพนิดนึงว่ามันจะเริ่มอะไรประมาณยังไงอะไรผ่อนก่อนได้อะไรจะค่อยๆไปกันอะไรยังคุมเข้มกันอยู่
เอ่อตอนนี้เองเนี่ยเราก็ต้อง ใช้เรื่องของสาธารณสุขนำนะครับได้รับฟังคำแนะนำจากสปกสปคแล้วก็สบคด้วยเนี่ยนะครับก็ เราต้องประมวลแล้วก็ดูสภาพพื้นที่ประกอบกับความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ในการที่จะเปิดหรือปิดพื้นที่อะไรบางส่วนถ้าไหนเราเห็นว่าไม่จำเป็นเปิดเราก็ต้องไม่เปิดนะครับเพราะว่ายังไม่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตแต่ถ้าอันไหนมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเราจะเป็นเปิดก็ต้องให้พี่น้องประชาชนใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
ค่ะแนวโน้มของการเปิดทั้งสองอำเภอก่อนก่อนเมืองนี่ มีโอกาสสูงขนาดไหนคะความหวังของประชาชน
ก็ มันต้องอาจจะต้องรออีกสัก อาทิตย์หนึ่ง อะไรเนี้ยนะครับประมาณนี้เพื่อที่จะให้ให้ ให้แน่นอนว่า เฮ้ยตรงนี้เราสามารถที่ control พื้นที่ได้ซึ่งในการ control พื้นที่เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า ท่านนายอำเภอให้คำ ยืนยันกับผมนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ยังรับปากว่าเขาก็จะทำให้พื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นสีเขียวตลอดนะครับอันนี้ก็ได้รับการยืนยันมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ